สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านย่าอบชีวิตบ้านๆ นะคะ ก็พาทุกท่านนี่นะคะ มาดูนะคะ ผลงานของเรานะคะ อ้าว โอ้โห มะเขือเทศนะคะ มีลูกแล้ว ดีใจจังเลย นี่นะคะ มะเขือเทศของเรานะคะ เราซื้อเข้ามานะคะ ห้าลูก 10 บาทนะคะ นี่นะคะ ต้นหนึ่งก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย นี่นะคะ มะเขือเทศเรานะคะ มะเขือยาวก็ออกนะคะ เนี่ย มะเขือยาวก็ออกแล้วนะคะ มะเขือเปราะก็ออก มะเขือยาวนะคะ ก็ออกแล้วนะคะ นี่นะ ฟักทองก็ออกแล้วนะคะ แดดมันร้อนเนาะ ฟักทองก็มีผลแล้วนะคะ อีกไม่นานข้าวโพดคงจะออกฝักแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มอ้วนตะมุตะมิเหมือนย่าอบแล้วนะคะ ย่าอบก็อ้วนนะคะ ข้าวโพดก็อ้วนนะคะ เฮ้ย มีดหล่นนะคะ เราจะไปเก็บของนะคะ นี่มะเขือเปราะเรานะคะ นี่ เนี่ยมะเขือเปราะเราก็จะได้กินแล้วนะคะ เนี่ย มะเขือเปราะมาสามสี่ต้นก็ออกหมดแล้วนะเนี่ย ค่ะ นี่มะละกอเรา พริกเราสี่ต้นก็ออกผลและผลิตแล้วนะคะ เนี่ย เราไม่กินพริกนะคะ แต่พริกก็ออกเยอะมากนะคะ นี่คือผักชีเรานะคะ เรารักเขาเกินไปนะคะ รดน้ำเกินไปนะคะ มันบอบน้ำนะคะ มันช้ำนะคะ น้ำเยอะเกินไปมันก็เริ่มจะเน่านะคะ อันนี้คือผักชีเรากินไม่ทันนะคะ มันเริ่มแก่แล้ว ข้างในก็คงจะโอเคอยู่นะ ว่าจะนี่เอาแปลงมะเขือเทศออกมาขยาย ไม่มีเวลาเลยทุกท่านเอ้ย นี่ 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 ไม่มีเวลา เริ่มออกดอกแล้วนี่ เย็นนี้จะขยายได้ไหมเนาะ จะเอามาขยายพันธุ์นะคะเนี่ย นี่ผักกวางตุ้งก็เยอะนะคะ ขยายพันธุ์ไม่ทันนะคะ เนี่ย เหลืองหมดจะตายหมดแล้วนะคะ นี่มะเขือเทศนะคะ เริ่มออกดอกนะคะ ผักกวางตุ้งก็กินไปได้ กินเยอะแล้วนะคะเนี่ย นี่หอมเช่นกันนะคะ เราก็ถามผู้รู้นะคะ เช่น ป้าเดือนนะคะ พี่เดือน หอมอย่ารดน้ำเยอะ เรารักเราก็รดน้ำเยอะ มันจะเน่านะคะ นี่ดอกไม้เราก็ออกแล้ว เรารักเขาเกินไปนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ พรุ่งนี้คงจะทำเอาไปทำแกงอ่อมนะคะ เนี่ย สวยงามมากนะคะ อันนี้คือผักอะไรเนาะ คุณพ่อปลูกนะคะ นี่คุณพ่อปลูก แล้วก็ไม่รู้คุณพ่อปลูกอะไรนะคะ นั่นถั่วเราก็เริ่มออกนะคะ นี่พามาเก็บเห็ดขาวนะเนี่ย เราไปทำสับๆ ลาบเอานะคะ เนี่ย เราแกงไม่ได้นะคะ มันเหนียวนะ เห็ดขอนขาวต้นมะม่วงนะคะ ไม่เก็บไม่ได้นะคะ มันจะแก่นะคะ ต้องรีบเก็บก่อนนะ ผมรีบแก่ๆ เราก็เก็บก่อนนะคะ ทุกท่าน เนี่ยมาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดขอนขาวนะคะ ทุกท่านเลย เรามาเก็บเห็ดขอนขาวกัน นี่นะคะ โอ้โห นี่นะคะ เห็ดขอนขาวนะคะ ดูนะคะ โอ้โห เอาได้ไหมน้อนี่ ได้แล้วนะคะเนี่ย โอ้โห ดอกใหญ่ๆ นะคะเนี่ย เห็ดขอนขาวนะคะ เนี่ย ข้างบนอีกนะคะ อันนี้เราจะเอาหรือเปล่าเนาะ กำลังเป็นเด็กนะคะ เป็นลูกเด็กนะ นี่เนาะ นี่นะคะ เอ้ย ก่อนนะคะ ตัดแข้งตัดขาก่อนนะ นี่ เชื่อหน่อยนี่เนาะ ตัดแข้งตัดขาก่อนนะคะ มันแก่แล้วเนาะ เห็ดขอนขาวนะคะ เนี่ยเป็นลาบนะคะทุกท่าน เราหาเห็ดไม่เป็นนะคะ เป็นเห็ดแบบนี้เนาะ เรารู้มันกินได้นะคะ หลายอย่างที่เห็ดเรารู้ เราไม่รู้จักนั่น เราก็เอาทิ้งนะคะ ลุงช่างที่เป็นคนทำบ้านก็ว่า โอ้ย ว่าจะมาเก็บเอาไปแกงอยู่ เอาทิ้งเสียแล้วนะ เราก็เก็บแล้วก็ทิ้งนะ เราก็ว่าเป็นเห็ดเมาแล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ ลุงช่างเขาว่ากินได้นะคะ เก็บเห็ดกัน ลุงช่างบอกว่ากินได้ เราไม่รู้เรื่อง เราก็ทิ้งอย่างเดียวนะคะ เราก็ไม่กล้าเอามือแตะด้วยเนาะ เขาบอกว่าถ้าเห็ดเมาเห็ดเบื่อ อย่าเอามือไปแตะนะ เราก็ไม่กล้าเอามือไปแตะ เราก็เอาพลั่วในเต็งทำแบบ ให้มัน อันนี้เลยนะคะ คือให้มัน แบบเราไม่โดนมือให้มันตายนะ กลัวคนอื่นเอาไปกินไปเห็ดขาวนะ กลัวโดนนั่นโดนนี่อันตรายนะคะ โอ้โห ก็แน่นเหมือนกันนะนี่นะ มันอยู่ข้างในนะคะทุกท่าน นี่นะ หากินแบบบ้านๆ ชีวิตบ้านๆ นะคะ ชีวิตย่าอบ ชีวิตบ้านๆ นะคะทุกท่าน มาดูนะคะนี่ นะ ชีวิตบ้านๆ นะคะ หาอยู่หากินตามภาษาชาวบ้านนะคะทุกท่านเอ้ย เราต้องเรียนรู้นะคะ การอยู่แบบบ้านๆเราก็หาอยู่หากินนะคะ ไหนเรากินได้เราก็กินนะคะ เรากินของรอบสระเรานี่แหละค่ะ เช่นผักกระเฉดผักกระถินอะไรเนี่ยนะ มันมีอยู่รอบสระนะคะ ถ้าเราไม่เลือกกินเราไม่อดตายนะคะ ปลาก็มีนะคะ ถ้าเราอยากกินปลาเราก็ใส่เบ็ดไป เดี๋ยวเราก็เลือกไม่ใส่นะคะ เช่นปลาลูกคอกนะลูกปลานะเยอะแยะมากมาย เราก็ไม่เลือกที่จะกินเขานะคะ เราจะปล่อยเขาโตนะคะ เขาโตไปอยู่ที่อื่นเราก็ไม่ว่านะคะ คนอื่นได้กินเราก็ไม่ว่านะคะ คือก็อยู่ในสระหรือนอกสระเราก็แบบเป็นอาหารเนาะ เดี๋ยวเขาเติบโตเนาะ ชาวบ้านชาวช่องก็ได้กินด้วย ถ้าออกจากสระเราไปอยู่ที่อื่นเราก็ไม่ว่านะคะ เป็นปลาธรรมชาติเนาะ เป็นลูกเล็กๆแล้วก็ถนอมมาไว้ก่อนเนาะ ถนอมเขาอย่ากินเขานะ แล้วก็เติบโตไปนะ ถึงเราไม่ได้กินเขาชาวบ้านเขาก็คงจะทำเป็นอาหารเนาะ ไม่เป็นไรก็ออกลูกออกเต้านะ มันจะได้ท้องไร่ท้องนาเรานะ จะได้มีอะไรนะ มีอาหารการกินนะคะ จะไปใส่สารอะไรนะ สารเคมีเยอะเกินไปนะ มีสระของเราไม่มีสารเคมีนะคะทุกท่าน พวกหอยเชอรี่นะคะ พวกนกเป็ดน้ำเลยพวกเหยี่ยว พวกนกเป็ดนะ พวกนกต่างๆนะที่มาเล่นอยู่ที่สระโยกนะคะ ที่มาเล่นดอกบงดอกบัวเนี่ยโอ้โหสวยงามน่ารักมากเลย สัตว์เยอะนะคะ <laughs> และสัตว์เลื้อยคลานก็เยอะนะคะทุกท่าน เช่นงูเป็นต้นนะ งูก็เยอะนะคะ เราก็ต้องระวังด้วยเนาะ โอ้ยนะคะ นี่ก็แล้วเขาก็จะออกอีกนะมาออกมาอีกเนาะ เราก็ไม่กล้าเขาจริงๆก็อยู่นี่แหละโอ้เราก็ไม่กล้าทำอะไรเขานะมันก็บาปเหมือนกันเนาะเขานอนอยู่ของเขาไม่ได้กัดเราเราก็ไม่ต้องทำอะไรเขาเนาะเพราะเป็นที่อุดมสมบูรณ์นะอะไรก็มีนะคะ นี่เห็ดกำลังจะเกิดมาอีกนี่นะคะทุกท่านเนี่ยนะเห็ดกำลังจะเกิดอีกเนาะข้างล่างนี้ก็กำลังจะปะทุออกมาอีกแล้วนี่มันมีเชื้อเนาะแต่ก็ไม่เอาเขาหรอกเอาไว้เขาหนึ่งเขาออกมากินอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะนี่นะคะ ผลงานของย่าอบนะคะไม่ใช่ผลงานเก็บเห็ดของย่าอบนะคะ นี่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 ดอกสวยๆนะคะ ทุกท่านเอ้ยนี่เนี่ยเราได้แล้วมือหนึ่งนะคะก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อช่วยเป็นกำลังใจให้ย่าอบชีวิตบ้านๆด้วยนะคะ นี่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 ดูนะคะ นี่เห็ดของย่าอบนะคะ นี่นี่นี่นะคะ นี่ก็เป็นผักของเรานะคะ นี่ถั่วของเรานะคะแล้วก็หาอยู่หากินไปนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ที่มีย่าอบเด้อนะคะ บ๊ายบาย